สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมจิ้งหรีดนะครับผมจิ้งหรีดนะครับผมนี่นะครับผม จิ้งหรีดนะครับผมแสนรู้นะครับแสนรู้นะครับผมนี่ครับผมเลี้ยงในมือเลยนะครับผม ก็เลี้ยงจนเขาคุ้นเคยนะครับผมนี่นะครับผม จิ้งหรีดนะครับผมนั่นก็จะเป็นน้องแมวจิ้มจุ่มจะเป็นพระเอกของเรื่องนะครับผม นี่นะครับจิ้งหรีดนะครับผมน่ารักมากนะครับผม เลี้ยงไว้ในกระป๋องนะครับผมเลี้ยงไว้ในกระป๋องก็เอามาจับเล่นนะครับผม ก็ไม่ไปไหนนะครับผมอยู่ในมือนะครับผมนี่นะครับผม นี่นะครับผม มันจะเป็นตัวจิ้งหรีดนะครับทุกท่านนะครับผม ทุกท่านลองเคยเลี้ยงดู นะครับผม นี่นะครับผม จะเลี้ยงจิ้งหรีดไว้นะครับผมเลี้ยงเล่นๆนะครับผมไม่ใช่เลี้ยงเป็นอาชีพนะครับผม เขาจะคุ้นเคยมากนะครับผมนี่นะครับผม นี่นะครับผม นั่นก็จะเป็นน้องแมวจิ้มจุ่มนะครับผม นี่นะครับผม จิ้งหรีดน่ารักน่ารักนะครับผม นี่นะครับผม ผมก็เลี้ยงไว้ในกระป๋องนะครับผมกระป๋องนะครับผมก็เอาหญ้าไว้ให้เขา กินนะครับผมก็จะกินหญ้านะครับผมนี่นะครับผม นะครับผมก็เลยเอามาถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม นะครับผม จิ้งหรีดตัวน้อยๆนะครับผมน่ารักน่ารักนะครับผม น้องแมวก็นอนตากลมสบายสบายเลยนะครับผม ครับ ก็ไม่ไปไหนนะครับผมนี่นะครับผมนี่นะครับผม โอ้ตัวกำลังน่ารักเลยนะครับทุกท่านนะครับผม น้องแมวเห็นไม่ได้นะครับน้องแมวเห็นไม่ได้นะครับผม น้องแมวจะเล่นนะครับผม เล่นจิ้งหรีดนะครับผม มาครับทุกท่านมาชมจิ้งหรีดนะครับผม จิ้งหรีดตัวน้อยๆนะครับผม กับน้องแมวน่ารักน่ารักนะครับผม นะครับผมจิ้งหรีดกับน้องแมวน่ารักน่ารักนะครับผม จิ้งหรีดนี่จะเชื่องมากเลยนะครับผมนี่นะครับอยู่กับมือเลยนะครับผมไม่ไปไหนนะครับผม ครับผม น้องแมวก็น่ารักนะครับผม ก็ คือจะปล่อยเขาไว้ไม่ได้นะครับเพราะว่าน้องแมวเห็นไม่ได้เขาจะเอามาเล่นนะครับผม นะครับผม น่ารักมากนะครับผมเชื่องด้วยนะครับผม นี่นะครับอยู่กับมือเลยนะครับผมไม่ไปไหนนะครับผม ก็เห็นจิ้งหรีดตัวน้อยๆน่ารักน่ารักก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม นี่ครับ ชมน้องแมวน่ารักไปด้วยนะครับผมจิ้มจุ่มนะครับผมจิ้มจุ่มนะครับผม เขาจะเป็นพระเอกของเรื่องตลอดนะครับผมจิ้มจุ่มนะครับผม ครับ จิ้งหรีดตัวน้อยๆน่ารักน่ารัก นะครับผม น่ารักมากๆนะครับ ก็น้องแมวนะครับผมนี่นะครับผม ให้เพื่อนได้รับชมนะครับผม ขยับมือก็ยังไม่ไปเลยนะครับผมนี่นะครับผม ยังไม่ไปเลยนะครับผม อันนี้ก็จะชอบออกกล้องมากเลยนะครับผมเห็นกล้องนี้จะเล่นท่าเลยนะครับผม นะครับ จิ้มจุ่มนะครับผมพระเอกของเรื่องนะครับผม จิ้มจุ่มกับจิ้งหรีดตัวน้อยนะครับผม นะครับผมเนี่ยดูเขาจะเห็นจิ้งหรีดไหม นอนหาวนอนแล้วหาวนอนแล้วนะครับผมนอนทั้งวันนะครับผม วันนี้ไม่ไปเที่ยวสงสัยฝนจะตกนะเนี่ย ปกติจะไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยนะเนี่ย เจ้าจิ้มจุ่มเนี่ย ปกติจะไม่เห็นหน้าเห็นตาแล้วนะครับตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะครับผมก็จะหายไปนะครับผม มาอีกทีก็ตอนเช้าแล้วก็นอนทั้งวันนะครับผม นี่นะครับผมจิ้งหรีดนะครับผมโอ้เชื่องมากๆเลยนะครับผมไม่ไปไหนเลยนะครับอยู่กับมือเลยนะครับผมนี่นะครับผม กันนะครับผมนะครับผม น้องแมวยังไม่เห็นนะครับผมว่าจิ้งหรีดอยู่ในมือผมนะครับผม ถ้าเห็นนี่ไม่ได้เลยนะครับผมเขาจะเล่นทันทีเลยนะครับผม เล่นเหมือนเด็กเล่นฟุตบอลนะครับผม จิ้งหรีดกับน้องแมวนะครับผม โอ้ลมมาแล้วนะครับผมลมพัดมาแล้วนะครับผม จิ้มจุ่ม นะ จะเห็นไหมจะเห็นไหมเห็นจิ้งหรีดในมือไหม เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ เดี๋ยวจะยื่นขามาแล้วครับผม ไม่ได้นะจิ้มจุ่มนะไม่ได้นะ ก็จะยื่นขามา จับจิ้งหรีดนะครับผม ไม่ได้ทันทีเลย เห็นจิ้งหรีดไม่ได้จะเอามาเล่นนะครับผม โอ้ลมแรงนะครับทุกท่านนะครับผมลมมาแล้วนะครับผม ดูนะครับผมสงสัยฝนจะตกไม่น่าหรอกวันนี้จิ้มจุ่มไม่ไปเที่ยวนะครับผม ดูนะครับดู นะครับ ดูลมไปด้วยนะครับผมลมพัดแรงนะครับผมลมพัดแรง จิ้งหรีดตัวนี้น้อยนะครับผม ครับนี่นะครับผม เห็นไหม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  เห็นไหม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  นี่อยู่ในมือเขาไม่กล้านะครับ โอ้ลมแรงครับเสียงลมนะครับผม นะครับผม คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจะได้หา สัตว์น่ารักน่ารักมาให้รับชมกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับผม มีเสียงกบเสียงเขียดร้องข้างล่างเลยนะครับผม แกลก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 นะครับผมเพราะว่าฝนจะตกนะครับผมดูแล้วนะครับผม เจ้าจิ้มจุ่มสุดหล่อนี่ไม่ไปเที่ยวเลยนะครับผม ไปแล้วนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับผม